ประเทศไทยได้มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่มาตั้งแต่สมัยโบราณ และเริ่มนำวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาใช้ นับจากปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งได้สถาปนากรมคลองขึ้น และผ่านการพัฒนาเปลี่ยนผ่านเป็นกรมทดน้ำ และเป็นกรมชลประทาน จวบจนถึงปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กรมชลประทานดำเนินงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน้าที่จัดให้ได้มาซึ่งน้ำเพื่อกักเก็บรักษา ควบคุม ส่ง ระบาย หรือแบ่งน้ำเพื่อการเกษตร การพลังงาน การสาธารณูปโภค หรือการอุตสาหกรรม และหมายรวมถึงการป้องกันความเสียหาย อันเกิดจากน้ำกับการคมนาคมทางน้ำ ซึ่งอยู่ในเขตชลประทาน ประกอบด้วยหน่วยงานทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ดำเนินงานตามภารกิจหลักในการพัฒนาแหล่งน้ำ เพิ่มพื้นที่ชลประทาน ตามศักยภาพของลุ่มน้ำให้เกิดความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ ให้เพียงพอ ทั่วถึงและเป็นธรรม ดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำอย่างเหมาะสม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งน้ำ และการบริหารจัดการน้ำ เพื่อจัดสรรน้ำให้กับทุกภาคส่วน กรมชลประทานดำเนินการตามภารกิจหลักภายใต้ยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปี เพื่อขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศทั้ง ห้า ประเด็น ประเด็นที่ หนึ่ง การพัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ตามศักยภาพลักษณะลุ่มน้ำ ประเด็นที่ สอง การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการตามวัตถุประสงค์การใช้น้ำ ประเด็นที่ สาม การป้องกันความเสียหายและสนับสนุนการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ ประเด็นที่ สี่ การเสริมอำนาจประชาชนในระดับพื้นที่ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในงานบริหารจัดการน้ำชลประทาน ประเด็นที่ ห้า การปรับเปลี่ยนสู่องค์กรอัจฉริยะ โดยมีวิสัยทัศน์ องค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำ เพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรมชลประทานมีแนวทางการขับเคลื่อนงานชลประทาน ภายใต้แนวคิด อาร์ ไอ ดี Team เราจะก้าวไปด้วยกัน ดำเนินการขับเคลื่อนงานชลประทาน สู่องค์กรอัจฉริยะ เร่งเดินหน้าพัฒนาแหล่งน้ำ สร้างความมั่นคงด้านน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ส่งเสริมการมีส่วนร่วม พร้อมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีสมรรถนะสูง ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานชลประทานไว้ สาม ประเด็น ประเด็นละ สี่ กลยุทธ์ ประเด็นที่ หนึ่ง องค์กรอัจฉริยะ โดยจะมีการจัดการและบูรณาการระบบฐานข้อมูล ปรับปรุงและพัฒนากระบวนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมในการทำงาน สรรหาและพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะสูง ประเด็นที่ สอง ความมั่นคงด้านน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน บริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เพิ่มประสิทธิภาพของโครงการชลประทาน พัฒนารูปแบบและแนวทางที่เหมาะสมในการรับมือภัยพิบัติด้านน้ำ ประเด็นที่ สาม เพิ่มคุณค่าการบริการ เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของผู้รับบริการ และภาคีเครือข่ายของทุกภาคส่วน พัฒนาคุณภาพการให้บริการงานหน่วยงาน จัดวางตำแหน่งบุคลากร และจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าอย่างเหมาะสม และเสริมสร้างความผาสุกของบุคลากร ให้มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน จากนโยบายสู่การปฏิบัติ กว้างใหญ่ในวิสัยทัศน์ ล้ำลึกกับงานวิจัย และไหลเชี่ยว คล่องตัวเมื่อลงมือทำ หล่อเลี้ยงจุดที่แห้งแล้ง เติมเต็มและพัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วทุกพื้นที่ เร่งระบายทุกภัย แทนที่ด้วยองค์ความรู้ใหม่อย่างท่วมท้น ปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบให้สอดรับกับทุกนโยบายรัฐและหน่วยงานอื่นๆ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เราจะทุ่มเท มุ่งมั่น ร่วมมือกันเป็นหนึ่ง คอยหล่อเลี้ยงเป็นที่พึ่ง เพื่อนำคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งไปถึงคนไทยทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กรมชลประทาน เราจะก้าวไปด้วยกัน ทุ่มเททำงาน สืบสานภารกิจ ด้วยความสุจริตโปร่งใส เพื่อให้ภารกิจงานชลประทาน บรรลุตามเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรและราษฎร ไม่ใช่แค่บริหารจัดการน้ำ ไม่ใช่แค่วิจัยเรื่องน้ำ แต่ยังรับผิดชอบการพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ สร้างวิถีชีวิต และดูแลความเป็นอยู่ของผู้คนให้สมดุล หน้าที่เหล่านี้ต้องประสานความคิด ความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่นกล้าหาญ และการร่วมมือกันของทุกฝ่าย จึงจะเกิดพลังที่จะทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน